เรื่องรักอย่าได้แค่ เมื่อเจอคนที่ถูก แค่นี้ก็มีสุขที่ได้หลงที่ได้มอง อย่าเยอะให้มันเหนื่อย มาทำความรู้จัก ทำไมต้องคิดหนักรักไม่รักแค่ได้ลอง เธอเคยเป็นบ้างไหมที่ฉันเป็น เมื่อเห็นใครบางคนแล้วใจ
ขออีกช็อตอะค่ะ
ไม่ได้เลย
หนึ่งสองสาม โอเค
พอแล้วพอแล้ว
จบคู่
เอาแล้ว
พี่เพชรขอ
หลายรอบไปนะ
ถ่ายรูปนะคะ
โอ้ยสวยลืมสังเกต
หนึ่งนะคะ ช็อตสองค่ะ ขอสามอะค่ะ โอเค
เดี๋ยวรอก่อนหนึ่งสองสาม
ซ้อมเต้นเธอใช่ไหม
ซ้อมบ้าอะไรวะ
แล้วเพชรจะอุ้มใคร
เพชรไม่อุ้มใคร
เพชรไม่เห็นเลยเพชรไม่เห็นนะคะ
หนึ่งสอง
เอาใหม่หนึ่งสอง
สองสามโอเค
ร้อนจัดยืมไม่ขึ้นครับ
หนึ่งสองสามจ้า
แต่ผมไม่นี่
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม ถ่ายได้อามั่ง
ลาครึ่งวันเช้า
ขอถ่าย
เรียกไปดิ
ตลกมาก
ไม่เห็นอ่ะอุ้ย ใช่ไหมเอาไปเอามามันใกล้ไปเมื่อกี้
เบิงเบิง เต็มกระเป๋า บี้อะถูกนะแต่คนละค่าย บี้แล้ว
มานานแล้ว
จะพูดยังไงให้เชื่อคนนั้นน่ะเป็นแค่เพื่อนคนนี้ที่ใช่คนนี้ที่ใช่คิดออกนอกกรอบว่าเพื่อน You wanna know I thought we give a show ฉันรู้ว่าเธอไม่โง่แต่
อย่าพูดว่ารักถ้าปากไม่ตรงกับใจ อย่าบอกว่าเธอห่วงใย ในเมื่อเธอรักเขา ที่พูดว่ารักเธอพูดผิดคนหรือเปล่า ไปบอกกับคนที่ใช่ดีกว่า ทุกคำควรมาจากใจของเธอ
จะพูดยังไงให้เชื่อคนนั้นน่ะเป็นแค่เพื่อนคนนี้ที่ใช่คนนี้ที่ใช่คิดออกนอกกรอบว่าเพื่อน You wanna know I thought we give a show ฉันรู้ว่าเธอไม่โง่แต่
อย่าพูดว่ารักถ้าปากไม่ตรงกับใจ อย่าบอกว่าเธอห่วงใย ในเมื่อเธอรักเขา ที่พูดว่ารักเธอพูดผิดคนหรือเปล่า ไปบอกกับคนที่ใช่ดีกว่า ทุกคำควรมาจากใจของเธอ